ทีนี้เดี๋ยวพาไปแลกกิจกรรมที่ต้องบอกว่าน่าชื่นใจเลยทีเดียวค่ะ เป็นกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์ค่ะ ที่จังหวัดสงขลาเข้ารวมกันร้องเพลงน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่เก้าเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม ในกิจกรรม สิบสาม ตุลาอาทิตย์อับแสงน้อมสำนึกไว้ในหัวใจตลอดกาลค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการร้องเพลงนะคะเพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าของคณะครูนักเรียนและก็ผู้ปกครองโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเตตั้งพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองค่ะชูพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็เปล่งเสียงร้องเพลงดังกึกก้องที่หน้าโรงเรียนเป็นปณิธานความดีที่ทางโรงเรียนทำเป็นประจำต่อเนื่องจนเป็นภาพที่ผู้คนละแวกนั้นเห็นจนชินตาแล้วก็มักแวะชมหรือว่ามารวมร้องเพลงกับคณะครูและก็นักเรียนด้วยเสมอค่ะการร้องเพลงเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าถูกจัดขึ้นในกิจกรรม สิบสาม ตุลาอาทิตย์อับแสงน้อมสำนึกไว้ในหัวใจตลอดกาลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นการสืบสานปณิธานความดีที่โรงเรียนเลิศคณิตมีความตั้งใจใช้บทเพลงเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดความรู้สึกของพระสงฆ์นิกรที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อีกทั้งยังถูกนำมาใช้เป็นสื่อการสอนการเรียนการสอนที่ปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนเกิดความรู้สึกรักชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์อันจะเป็นเสาหลักที่ทรงคุณค่าของคนไทยตลอดไปค่ะ
นางอุไรวรรณเอกพันธ์ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์หรือว่าครูแหม่มนะคะบอกว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคมเนี่ยในปีนี้เนี่ยนับเป็นปีที่แปดแห่งความทรงจำแล้วนะคะโดยทุกวันนี้ค่ะยังน้อมนำเอาหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตควบคู่ไปกับการสอนแล้วก็ปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เกิดความรู้สึกรักแล้วก็ห่วงแหนสถาบันชาติศาสนาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติแล้วก็เชื่อว่าภาพการทรงงานอย่างหนักเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีมีสุขของประสบนิกรทุกหมู่เหล่ารวมทั้งคุณงามความดีแล้วก็พระราชกรณียกิจตลอดการครองราชย์เจ็ดสิบปีของในหลวงรัชกาลที่เก้ายังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของพี่น้องชาวไทยตลอดไปค่ะลองฟังเสียงของครูแหม่มแลค่ะ
หนึ่งก็คือเราทำให้นะคะเราโดยสังคมนะคะได้รู้ว่ามีหน่วยงานหนึ่งเนี่ยนะคะยังเห็นความสำคัญนะคะของพ่อหลวงแล้วก็การทรงงานของพระองค์ท่านมาก ไม่ว่าจะเป็นวันที่ห้าหรือวันที่สิบสามเนี่ยควรถือว่านะคะควรจะเอาพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน เอาความรักความห่วงใยที่พระองค์ท่านเนี่ยมอบให้กับคนไทยทุกๆคนเนี่ยนะคะเอามานะคะเหมือนกับว่าเราต้องตีให้ดังอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้คนไทยเพื่อให้ประชาชนเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้รู้ว่านะคะพระองค์ท่านนะคะมีพระมหากรุณาธิคุณกับกับเราอย่างไรบ้าง สิ่งที่ดีๆคำสอนดีๆเนี่ย นะคะทำไมเราไม่เก็บรักษาไว้นะคะเพราะฉะนั้นรัฐคณิตจะขอเป็นหน่วยงานนะคะที่จะรักษาสิ่งที่พระองค์นะคะ เป็นตัวตนของพระองค์ สิ่งที่พระองค์ทำให้เราการเสียสละการทุ่มเทของพระองค์จะยังคงอยู่ แล้วความเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะก็จะเกิดความรู้สึกนะคะซาบซึ้งหรือคิดถึงพระองค์ท่านนะคะความกรุณาของพระองค์ท่าน ความเมตตาของพระองค์ท่านเหมือนกับที่เรากำลังทำอยู่ค่ะคุณแบบว่ามันเป็นประโยชน์ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ค่ะจากกรุงเทพมหานครนะคะที่เขามีหัวใจรักชาติสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะมารวมในกิจกรรมร้องเพลงเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าครั้งนี้ด้วยพร้อมกับกล่าวชื่นชมด้วยหัวใจค่ะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนอกจากเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่รักแล้วก็หวงแหนสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยยังได้เห็นถึงปณิธานความดีที่ครูแหม่มแล้วก็โรงเรียนเลิศคณิตทำด้วยหัวใจแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตั้งใจว่าจะมารวมในทุกๆกิจกรรมที่เลิศคณิตจัดต่อไปด้วยค่ะลองฟังเสียงแหล่ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจครับ เป็นความตื้นตันใจที่ได้เห็นว่าในฐานะครูแหม่มเป็นคนไทย แล้วก็ ทำอะไรแบบนี้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะ คือมีกำลังพละกำลังทำได้แบบไหนก็คือทำเพื่อที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ อันนี้คือฐานะของประชาชนตัวจริงเลยนะครับ และผมก็เชื่อว่าไม่ว่าพระองค์จะสถิตเสถียรอยู่ณที่แห่งใดนะครับ เสด็จสวรรคตแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าพระองค์ได้มองลงมาก็จะได้ภาคภูมิใจว่าเนี่ยแหละคือลูกหลานคนไทยที่ช่วยกันทำนุบำรุงดูแลผืนแผ่นดินไทยสืบไปต่อครับ
ทำไมพอมาเห็นสิ่งที่พี่แหม่มเสียสละทำเวลาทรัพย์ส่วนตัว แล้วก็ความ ทุ่มเทใจทั้งเสียสละเวลาครอบครัวด้วยแล้ว เอาพลังจากไหนมา เรานั่งมองแล้วเราก็ ตื้นตันแล้วเราก็ <laughs> ซาบซึ้งใจใน ความรัก ที่มีต่อชาติขนาดนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่านี่แหละคือแบบอย่างที่เราต้อง เราต้องทำตาม แบบอย่างที่ถูกต้อง แล้วต้องก็ตั้งปณิธานว่า ในวันสำคัญสำคัญที่มีพิธีในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องจะมา มาร่วมในพิธีนี้แล้วก็ ไม่ ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ได้เห็นเด็กๆที่ครูแหม่มได้สร้าง มันเป็นกำลังใจให้ต้องรู้สึกว่า คนรักชาติมีที่ยืนแล้วนะ แล้วก็เด็กที่จะเติบโตขึ้นมาในเจนต่อไปอ่ะไม่ใช่คนที่จะซ้อก่อนบ่อนทำลายชาติบ้านเมืองนี่คือกำลังคืออนาคตที่ถูกหล่อหลอมมาอย่างถูกต้องโดยคนดีคนหนึ่ง
ทางนี้ค่ะโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์ค่ะจึงยังคงเดินหน้าปณิธานความดีด้วยการร้องเพลงเพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าไปอย่างต่อเนื่องพร้อมกับล้อมรวมเอาวันสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียนเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนได้เรียนรู้และก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสถาบันหลักของชาติและก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยแล้วก็จะได้รวมกันน้อมรำลึกถึงคำสอนและก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่คนรุ่นหลังต่อไปด้วยค่ะ
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ทางโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์โดยครูแหม่มนะคะไม่ได้จัดแค่ปีนี้ปีแรกเขาจัดมาเป็นประจำทุกปีนะคะนับ่ตั้งแต่ในหลวงสวรรคตแล้วก็กิจกรรมก่อนหน้านั้นกับการร้องเพลงเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าจัดขึ้นจนเป็นภาพชินตาของพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาพอทุกวันสำคัญของในหลวงเนี่ยครูแหม่มก็จะนำพานักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยออกมายืนหน้าโรงเรียนเพื่อมาร้องเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็เป็นภาพที่หลายๆคนเนี่ยประทับใจแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นการปลูกฝังเรื่องของการรักชาติแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ให้กับน้องๆนักเรียนไปด้วยนะคะแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปปลูกฝังในเรื่องของการเรียนการสอนก็จะนำไปสู่เรื่องของการมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็จะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไปด้วยนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะนี่
สิบสามตุลาคม
ที่เราได้เห็นนี่คือชื่นใจมากเลยนะเล็กเดียวที่ได้ฟังเสียงเพลงนี่คือกินใจมากๆเลยเป็นบทเพลงที่ไพเราะแล้วก็มีความหมายที่ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ อย่างที่คุณแหม่มบอกเล็กเดียวเนี่ยคือทางโรงเรียนคณิตเนี่ยพยายามทำให้รู้ว่ายังมีอีกหนึ่งแห่งโดยเฉพาะโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลายังคงทำกิจกรรมดีๆพันนี้นะคะเพื่อจะสืบต่อสานต่อปณิธานความดีที่ทางโรงเรียนได้ทำไว้นั่นเอง
อืม ค่ะ อืม